ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับวันนี้มาดูรถคาเซ่นะครับรถคาเซ่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่ก็คือเป็นตัวรถนะครับ เอ่ออาการก็หัวเทียนบอดนะครับหัวเทียนบอดน้ำมันท่วม ก็เลยมาล้างคาบูนะครับล้างคาบู ว่าจะหายหรือเปล่านะครับหัวเทียนคาบูก็สกปรกกำลังจะประกอบนะครับ เพราะว่าก็เนี่ย ผมก็ได้ ถอดอ่านมหนูนมหนูน้ำมันก็คือตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยนมหนูน้ำมันตอนนี้ก็นมหนูอากาศนะครับนมหนูเดินเบา แบบนี้ นะครับก็เอาลมมาเป่าแล้วก็ใช้ ลวดทองแดงนะครับ ทำความสะอาดขี้ฝุ่นในรูนมหนูตัวนี้นะครับ หมุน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 นะทำความสะอาดเป็นคล้ายๆกับขี้เกลือ หรือว่าไอหินปูนเหมือนกับฟันเราอะนะครับ อันเนี้ย เร่งก็ไม่ขึ้นด้วย ผมกำลังจะประกอบนะครับเพราะว่า อันนี้ หัวเทียนอาการของเขาก็คือหัวเทียนจะดำแล้วก็ บอดบ่อยด้วยนะครับ ก็เลยลองล้างคาบูดูก่อนก็คือปัญหาของอ่าไอ้รถที่ มีปัญหาเกี่ยวกับ น้ำมัน แล้วก็หัวเทียนบอดบ่อย นะครับหัวเทียนจะออกดำๆหน่อยนะครับเนาะก็เลย ลอง ถอดมาล้างคาบูดูก่อนก็คือปัญหาในจุดนี้ก็ค่อนข้างจะอันนี้หน่อย ก็ได้ทำการล้างเสร็จแล้วนะครับก็คืออย่างนี้ ดูฝาฝาปิดก้นคาบูนะครับ โอลิงมันก็แข็ง ก็คือลดอายุการใช้งานมันเยอะแล้วนะครับสิบกว่าปียี่สิบปี มันแข็งก็เลยอันนี้ต้องทากาวนะครับกาวบอลทากันทากันซึม นะครับทากันซึมก็รอให้มันอันนี้หน่อยเดี๋ยวค่อยปิดเข้าไป เดี๋ยวจะได้มาดูว่าเออ มันจะหายไหมนะครับหัวเทียนดำ แล้วก็ เดี๋ยววาล์วยังไม่ตั้งนะครับวาล์วยังไม่ตั้งเดี๋ยวยังไงมาประกอบดูว่าเออมันจะใช้ได้ไหม นะครับ ครับ มาประกอบต่อนะครับ ประกอบคาบูต่อ นี่ก็จะมา ใส่นมหนูอากาศนะครับ ไอตัวตั้งตัวจูนอากาศ นะครับ อันนี้หมุนเข้าไปสุดเลยแล้วก็คลายออกรอบครึ่งนะครับไอตัวนี้นะครับนี่ก็คือ ตัวตั้งอากาศ หมุนเข้าไปสุดนะครับ แล้วก็คลายออกรอบครึ่ง นะครับ มาล้างคาบู นะครับ รุ่นนี้จะมีน็อตสองตัว ไม่ยากนะครับล้างคาบูไม่ยาก ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม ครับ เป็นว่าเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะได้ใส่เข้าไปในตัวรถเลย ตัวเครื่องเลย ประกอบ สตาร์ทให้ดูว่ามันจะติดไหม